ครับผมมาดูวิธีเคลียร์ Error นะครับ เวลาขึ้นโค้ดนะครับผม อันดับแรกนะครับ กดดาวตัวนี้นะครับ ครั้งหนึ่งครับผม ก็เลขสองเลขแปดกดพร้อมกันครับ แล้วก็มากดดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับ จะเข้ามา Service Mode นะครับ ต่อไปกดไปที่โหมด Read ครับผม ครับ แล้วก็ Copier ครับผม ต่อไปไปที่เมนูฟังก์ชันตรงนี้ครับ ไปที่คำว่า Clear ครับผม ครับ อันแรกครับผม Clear Error อี อาร์ อาร์ นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับผม ครับ อันนี้เป็นวิธี Clear Error นะครับผม เรียบร้อยครับผม แล้วก็กด Reset ตัวนี้ครับ ออกครับผม ใช้งาน ครับ แล้วก็ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับผม ครับ